ครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็มาเจอกับผมนะครับแมนเพชรยนต์เนาะวันนี้ก็อยู่ในช่องของรถมือ 2 รถคัดเกรดต้องช่องนี้เท่านั้นนะครับบอกเลยว่าวันนี้ไม่ได้มาอัปเดตเฉพาะ Vios นะครับรถ Eco Car ไม่เน้นน้อยราคาดีๆก็มีเยอะนะเดี๋ยวผมนำเสนอในส่วนของตัว segment กลางด้วยนะทั้งในส่วนของตัว Civic นะครับแล้วก็ในส่วนของตัว Altis ให้ด้วยนะครับมีในส่วนของ New Yaris ตัว a t i v ด้วยนะ นะครับใครไม่ดูคลิปนี้บอกเลยว่าพลาดแน่นอนนะครับใครที่ยังไม่กดติดตามนะครับฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับช่อง Vios รถมือ 2 ช่องนี้บอกเลยว่าการันตีเรื่องคุณภาพแล้วก็รถแรกแจกแถมของแถมมีให้เยอะมากมายแน่นอนส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงทั้งหมดนี้อย่าไปชมในคลิปถัดไปครับ ครับสวัสดีอีกครั้งนะครับวันนี้ก็มาเจอกับผมนอกแมนเพชรยนต์นะครับวันนี้ก็อยู่ในช่องของ Vios รถมือ2นะครับรถคัดเกรดคุณภาพต้องช่องนี้เท่านั้นนะครับฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับใครที่ยังไม่กดติดตามกดติดตามไว้เลยนะบอกเลยว่าช่องนี้ชื่อช่องนี้นะครับคำว่า Vios มือ2ถ้าไม่ใช่แรกๆในวงการนะครับตั้งไม่ได้แน่นอนนะครับก็เป็นชื่อที่ผมใช้มานะครับ Vios มือ2เลยช่องนี้ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มในส่วนของตัวยาริสก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดู Vios พวกราคาดีๆราคาถูกๆนะครับในส่วนของยาริสตัว a t i v นะครับผมมีเยอะนะครับตัว New ตัวใหม่แล้วเรียบร้อยนะสำหรับคันนี้ก็เป็นคันสีขาวเนาะคันนี้รอปล่อยนะครับรอปล่อยเนาะผมจะไม่ค่อยลงรายละเอียดอะไรเยอะนะครับแต่จะบอกว่าในส่วนของตัว 1.2 ตัว Smart นะครับที่ออปชั่นครบๆนะผมมีเยอะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเทาดำนะครับที่เป็นตัว luxury ตัวท็อปสุดก็มีให้เหมือนกันนะครับแม้กระทั่งตัว Civic นี่ Civic FC นะครับ ใครที่ตามหาสีเทาดำอยู่ห้ามพลาดแถมเป็นตัว 1.8 ตัว EL ตัวท็อปด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวที่แต่งชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันบวกกับสปอยเลอร์ในส่วนของ Yaris ตัว ATIV ตัวใหม่ก็มีเข้ามาให้เหมือนกันนะคันนี้ก็ถือว่าสวยนะแล้วก็ในส่วนของ Altis นะครับ 1.6 ตัว G 1.8 ตัว Hybrid หรือ GR Sport นะครับก็มีให้เหมือนกันแต่วันนี้จะมานำเสนอในส่วนของ Vios ซะส่วนใหญ่ละกันนะครับนะคันไหนที่ยังไม่ติดจองคันไหนที่ยังไม่ขายนะครับเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้วันนี้ครับกับบัตรทะเบียน9กลนะครับ904 9004นะครับป้ายทะเบียนกรุงเทพแล้วเรียบร้อยนะสำหรับคันนี้ก็เป็นในส่วนของตัว 1.5 ตัว NT เป็นรถหน่วยงานบริษัทนะครับที่ตัว NT ได้ในส่วนของตัวล้อแม็กอัลลอยของแท้จากทางโตโยต้าแล้วเรียบร้อยนะครับก็ราคา 359,000 นะครับคันนี้เลขไมล์ 44,000 เท่านั้นกับรถปี 2020 ครับ โอ้โห เลขไมล์น้อยอยู่นะ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 7,000 กว่าบาทนะ คุ้มๆนั้นได้เลขไมล์ 44,000 ยังไม่ติดจองนะครับ ใครที่ต้องการรีบๆแคปป้ายทะเบียนแล้วส่งหาผมได้ทันทีเนาะ ด้านในสวยสวยงามนะครับ แต่ใครอยากเห็นรายละเอียดในส่วนของด้านในติดต่อมาได้นะครับ ผมมีรูปภาพนิ่งมากกว่า 10 กว่ารูปนะครับ แล้วก็ในส่วนของคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เป็นตัว X Urban นะครับ ตัวนี้ก็บอกเลยว่าชุดแต่งนะครับ หายากมากนะ แต่เราหาให้เราไม่ขายสภาพนี้ให้แน่นอนนะสำหรับตัว Yaris ตัว 5 ประตูหลังคาสีดำตัวพิเศษตัวนี้เลยนะครับ เป็นตัว 1.2 ตัว Sport X Urban นะครับ ราคา 459,000 คันนี้เลขไมล์40,000 กับรถปี 2022 นะครับ ก็ถือว่าสวยอีก 1 คันเนาะ แล้วก็ในส่วนของตัว อันนี้เข้ามาใหม่นะครับ เป็นตัว J นะครับ ตัว J ราคายังไม่เข้าแต่ไม่เกิน 300,000 แน่นอนนะครับนะแต่ไม่เกิน 300,000 แน่นอน คันนี้ก็ถือว่าสวย 1 คันราคายังไม่เข้าเนาะเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้อีกรอบหนึ่งกับป้ายทะเบียน 3129 นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวมิด นี่เลยนะครับ รถหน่วยงาน นะคันนี้ป้ายทะเบียน 4078 นะครับ ทะเบียนก้าวหน้าด้วยนะครับ คันนี้ก็เป็นตัว 1.5 ตัวมิดนะครับ ราคา 349,000 ราคาดีนะ รถปี 19 นะครับ ราคาไม่ข้าม 350,000 เนาะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 160,000นะครับ ออปชั่นครบด้านในเบาะหนังกล้องถอยมีให้เรียบร้อย แถมได้ในส่วนถ้าเป็นตัวมิดนะ ได้ในส่วนของตัวดิสหน้าดิสหลังแล้วเรียบร้อยนะครับ ใครที่ได้ไปยังไงก็คุ้มค่า แล้วก็ในส่วนของคันสีขาวคันตรงนี้เลยนะครับ 5890 เนาะป้ายทะเบียนกรุงเทพเป็นตัว Yaris ตัวแฮชแบ็ก5ประตูนะครับ คันนี้รถปี 2022 ราคา 429,000 เป็นตัว 1.2 ตัวสปอร์ตนะครับ คันนี้เลขไมล์แค่ 30,000 นะครับนะ30,000 ฟรีดาวน์ผ่อนเท่าไหร่ครับพี่ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 ไปปลายๆนะครับ 7,000 ไปปลายๆไม่ข้าม 8,000 แน่นอน คิดดีๆฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ ทุกคันที่ผมนำเสนอมาคือสามารถฟรีดาวน์ได้ทุกคันนะครับ แล้วก็มาในส่วนของ 1.5 ตัวมิดคัน Vios ตรงนี้เลยนะครับ 379,000 ตรงนี้เลขไมล์เขาจะน้อยหน่อยนะ คันนี้เอาเลขไมล์100,000 กับอีก300นะครับนะ แต่คันนี้ผมไม่ขอถ่ายเยอะนะ ลูกค้าผมจองแล้วนะครับนะ ลูกค้าผมจองแล้วเนาะ ก็ขอบคุณลูกค้ามากๆนะครับ ที่ไว้ใจในส่วนของตัว ผมแมนเพชรยนต์นะครับ แล้วก็ไว้ใจในส่วนของตัวเพชรยนต์ด้วยในการนำเสนอรถดีๆ รถคัดเกรดเนาะซื้อไปไม่ต้องลุ้นว่าเอาไปซ่อมก็ขอบคุณลูกค้ามากๆนะครับ ผมไม่ได้มีเฉพาะในส่วนของ ค่ายโตโยต้าอย่างเดียวนะครับ ในส่วนของค่าย มาสด้าผมก็มีให้เหมือนกันเหมือนกับคันสีแดงคันนี้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัว 1.3 ตัว S Taylor นะครับ เลเทอร์นะครับเลเทอร์ซีดานนะโอ้โห 1.3 ตัว S นะ ขออภัยด้วยนะครับไม่ค่อยได้ขาย ชื่อรุ่นอาจจะตกนี่ครับคันนี้ราคา 409,000 รถปี 21 นะครับเลขไมล์ 50,000 นะครับเลขไมล์ 50,000 เป็นตัวแฮชแบ็ก5ประตูเหมือนกันนะครับคันนี้ก็ถือว่าสวยเลยคันสีแดงด้วยนะครับแล้วก็คันนี้เข้ามาใหม่นะครับเป็นตัว Luxury เนาะคันนี้หลุดจองนะครับเป็นตัว 1.2 Premium Luxury ตัวท็อปสุดนะครับไม่มีอะไรท็อปกว่านี้นะครับรถปี 2024 เลขไมล์ 10,000 เลขไมล์ 10,000 นะครับคันนี้ราคา 559,000 ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 10,000 เองนะครับ 10,000 ประมาณไม่เกิน 10,500 นะครับฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินสักบาทนะครับผ่อนประมาณนี้เลยด้านในเบาะหนังสีแดงออปชั่นครบๆเบรกมือไฟฟ้านะครับกล้องบันทึกด้านหน้าของแท้โอ้โหออปชั่นเยอะมากออปชั่นเหลือใช้นะสำหรับคันนี้นะครับคันสีเทาดำหายากด้วยกับป้ายทะเบียน 2176 นะครับใครสนใจก็ติดต่อมาหาผมได้ด่วนๆเลยนะครับมาในส่วนของยาริสคันสีดำก่อนละกันนะครับคันนี้ก็เป็นตัว 1.2 ตัวสปอร์ตนะครับราคา 429,000 รถปี 2022 นะครับเป็นตัวแฮชแบ็ก5ประตูไมล์ 30,000 นะครับคันนี้ป้ายทะเบียน 6294 โอ้โหเลขไมล์หลักหมื่นเพียบเลยนะ ในส่วนของยาริสนะครับแล้วก็มีคันสีฟ้าด้วยเดี๋ยวเราค่อยไปดูด้านหลังกันเนาะนะครับมาในส่วนของอีกคันหนึ่งนะครับยังไม่ไปไหนนะสำหรับคันนี้หลุดจองเยอะมาก <laughs> นะครับ 1.5 ตัวมิดนะครับเป็น Vios เนาะตัวนี้ก็ราคา 389,000 เพราะว่าเลขไมล์อันนี้เลขไมล์อยู่ 88,000 นะครับได้ในส่วนของตัวมิดด้วยรถปี 2020 นะครับจำป้ายทะเบียนแล้วแคปส่งหาผมได้ทันทีนะครับป้ายทะเบียน 5634 ป้ายทะเบียนกรุงเทพแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว Jazz GK นะครับตัวนี้ 1.5 ตัว S ตัวเริ่มต้นนะครับตัวนี้ราคา 399,000 นะครับรถปี 2019 เลขไมล์ 90,000 นะโอ้โหเขาเปลี่ยนในส่วนของตัวล้อแม็กแล้วนะถ้าเป็นตัว S ปกติมันจะเป็นในส่วนของตัวล้อกระทะเนาะตรงนี้ได้ในส่วนของตัวล้อแม็กสีชาๆตัวนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวมิดอีกคันหนึ่งด้านหลังนะครับตัวนี้ราคา 369,000 1.5 ตัวมิดนะครับตัวนี้รถปี 2019 นะครับขออภัยด้วยรถปี 2019 นะครับเลขไมล์ 140,000 นะครับ 1.5 ตัวมิด 369,000 ฟรีดาวก็ผ่อนประมาณ 7,000 กว่าบาทนะครับแล้วก็ในส่วนของคันสีฟ้าโอ้โหนะน้องมาเข้มมากนะครับสำหรับคันนี้นะครับ 1.2 ตัวสปอร์ตนี่คือสีพิเศษจากโรงงานเลยนะครับราคา 399 เองนะครับรถปี 21 คันนี้เลขไมล์ 30,000 นะครับคันนี้เลขไมล์ 30,000 เนาะ ตัวนี้ได้ในส่วนของกล้องบันทึกด้านหน้าของแท้จากทางโตโยต้ามาแล้วเรียบร้อยนะครับก็เขาเพิ่มออปชั่นจากป้ายแดงมาเนาะแถมเป็นคันสีฟ้าคันเดียวในเพชรยนต์ด้วยนะครับใครที่อยากได้ต้องรีบๆกันหน่อยนะสำหรับคันสีฟ้ามีแค่คันเดียวนะครับมาในส่วนของตัว 1.5 ตัว E กันบ้างนะครับพี่ครับตัว E แตกต่างจากในส่วนของตัว J ยังไงครับคือตัว J ไม่มีไฟตัดหมอกนะครับแต่คันนี้ในส่วนของตัว E มีไฟตัดหมอกและเหลือคันเดียวด้วยนะครับสำหรับคันนี้ราคา 300,000 ต้นๆนะครับ 319,000 เองรถปี 2017 นะครับเลขไมล์เพิ่งแสนกับอีก 7,000 ถ้าเทียบกับปีแล้วนะครับถือว่าน้อยมาก นะครับนะถือว่าน้อยมากนะสำหรับคันนี้ใครได้ไปยังไงคุ้มค่าแน่นอน แล้วก็มาในส่วนของตัวยาริสนะครับตัวนี้ 1.2 ตัวสปอร์ตเป็นตัวแฮชแบ็ก5ประตูผมมีเยอะมากนะตัว 5 ประตูนะครับราคา 409,000 รถปี 2 คันนี้เลขไมล์ 80,000 ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 7,000 นะ สวยด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะคันสีขาวนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว NT ตัวนี้เป็นตัวอีกบริษัทหนึ่งนะครับเป็นรถหน่วยงานอีกบริษัทหนึ่งเนาะแต่เป็นตัว NT ในส่วนของตัวล้อกระทะนะครับรถปี 20 แต่จะได้รถปี 20 นะครับแล้วก็เลขไมล์อยู่ที่ 90,000 นะครับราคา 359,000 เท่านั้นนะครับคันนี้ก็ถือว่าสวยนะ ใครได้ไปยังไงคุ้มค่าแน่นอนมาในส่วนของน้องเล็กกันหน่อยนะครับสำหรับตัวนิสสันนาวาร่านะครับไม่ใช่เป็นนาวาร่าเป็นกระบะซะแล้วนิสสันตัวอเมร่านะครับตัวนี้ 1.0 ตัว V นะครับราคา 389,000 รถปี 21 เลขไมล์ 16,000 เท่านั้นนะครับ 1.0 ตัวเทอร์โบนะครับตัวนี้ก็ถือว่าสวยเลยเป็นตัวหน้าใหม่เรียบร้อยนะครับราคา 389,000 รถปี 21 เลขไมล์ 16,000 นะครับกับป้ายทะเบียน 8550 สเกิร์ตรอบคันนะครับนะเป็นของตัว 68 ด้วยนะครับก็ถือว่าสวยนะคันสีดำด้วยด้านในก็สวยอีกนะ แต่ใครอยากดูด้านในนะครับสามารถติดต่อมาได้ด่วนๆเลยแล้วก็ในส่วนของตัวยาริส 1.2 ตัวสปอร์ตนะครับราคา 439,000 คันนี้รถปี 2022 ไมล์ 20,000 เท่านั้นนะครับ 300,000 400,000 นะขออภัยนะครับ 439,000 สีเทาดำคันนี้เลยนะครับก็ถือว่าสวยแล้วก็มีในส่วนของตัวหลายๆนะครับที่เข้ามาใหม่คันนี้เข้ามาใหม่นะครับทะเบียน 2874 นะครับแล้วก็ 407 นะครับคันนี้ก็เป็นตัว 1.5 ตัว NT รถปี 19 นะครับตัวนี้ราคา 349,000 เอง นะครับได้เป็นในส่วนของตัวล้อแม็กเนาะคันนี้เลขไมล์ 110,000 นะครับแล้วก็ในส่วนของตัว Mazda 5 ประตูนะครับคันสีน้ำตาลนะครับนะคันสีน้ำตาลคันนี้ 200,000 กว่าบาทเองนะครับ 279,000 1.3 ตัว High นะครับนะตัว High Connect เนาะตัวนี้ 279,000 รถปี 18 นะครับแต่เลขไมล์ 50,000 เท่านั้นนะครับเลขไมล์ 50,000 นะรีบๆกันหน่อยนะครับคันนี้น้องน้องน่ารักมากนะคันนี้ใครได้ไปยังไงคุ้มค่าแน่นอนนะก็ประมาณนี้นะครับนะก็วนมาถึงคันไมล์ 44,000 แล้วเนาะวันนี้ก็ช่วงหลังก็ยังไม่ได้อัปเดตไปนะครับก็ใช้เวลาประมาณ10 นาทีในการให้ข้อมูลนะครับใครชอบคันไหนสามารถติดต่อมาได้วันนี้ก็มาอัปเดตในส่วนของลานพร้อมขายนะครับ ลานพร้อมขายเนาะเมื่อวานไปถ่ายในส่วนของลานที่เป็นรถเข้าใหม่กันเยอะอยู่นะก็เยอะอยู่อันนี้ก็เป็นลานในส่วนของลานพร้อมขายเรียบร้อยนะครับใครที่สนใจรถไว้ใช้งานนะครับสามารถติดต่อหาผมได้ด่วนๆเลยนะครับแล้วก็รถที่นี่นะครับไม่ว่าท่านจะซื้อกับเซลล์ท่านไหนเงื่อนไขเหมือนกันหมดนะครับแต่ใครดูคลิปนี้มาแล้วก็ ขออนุญาตโทรหาผมด้วยนะครับเพื่อความเมตตาแล้วกันนะผมจะได้มีเคสนะครับบริการเต็มที่เต็มร้อยเหมือนกันแน่นอนนะครับเรื่องของแถมก็ไว้ใจผมได้นะครับแต่ถ้าใครกังวลนะครับในส่วนของการซื้อรถมือสองเนาะนะครับซื้อไปเอาไปลุ้นเอาไปซ่อมหรือเปล่านะครับ ซื้อไปแล้วจะเอาไปทนไหมใช้ไปได้3 เดือนจะพังหรือเปล่านะครับไม่ต้องกังวลนะครับช่องนี้ เป็นช่องเดียวที่แถมในส่วนของประกัน warranty ให้นะครับ 1 ปีหรือ 20,000 โลนะครับหรือถ้าอยู่ในเงื่อนไขของการซื้อนะครับเอาไปเลย 2 ปี 40,000 โลนะครับแต่ 1 ปีนี้จะเป็นในส่วนของการซ่อมศูนย์โตโยต้านะครับทั่วประเทศอะไหล่แท้แน่นอนนะครับสุดท้ายนี้ก่อนลาจากกันผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับสวัสดีครับ